ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วสำหรับซีรีส์เกมเก่าเล่าใหม่ในชุด God of War ยุคดั้งเดิม ซึ่งก็คือภาคที่ 3 นั่นเองครับ เป็นภาคสุดท้ายแล้วที่จะปิดฉากความแค้นทุกอย่างระหว่าง Kratos และก็เหล่าเทพกรีกอย่างสมบูรณ์ ก็ปล่อยให้รอกันซะนานเลยเนาะเอาเป็นว่าวิดีโอตัวสุดท้ายนี้จัดเต็มแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop หากคุณยังไม่มีคอมสำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาล่ะ ก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเกมเก่าเล่าใหม่ God of War 3 ตัวนี้มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ First Impression แบบเช่นเคย สำหรับภาคนี้อันนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณเกมที่ 3 ไม่ก็เกมที่ 4 ที่ผมซื้อบน PlayStation 4 เนื่องจากแน่นอนมันลดราคาแล้วมันก็ถูกซะเหลือเกิน ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเกมเมอร์คนหนึ่งอะเนาะที่เวลาเห็นเกมดังมันลดราคาก็ต้องซื้อไว้ก่อน ส่วนจะเล่นหรือว่าไม่เล่นมันก็อีกเรื่อง แต่ส่วนมากก็แค่ไม่ได้เล่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นตอนซื้อมาแรกๆ ผมก็ยังเปิดเล่นอยู่นะ เพียงแต่ยุคนั้นอ่ะมันคือยุคประมาณปี 2017 เป็นยุคที่เกมส่วนใหญ่บน Gen PS4 จะเป็นเกมที่ภาพสวยว้าวไปซะทุกเกม พอเปิดเล่นแล้วผมได้เห็นว่าภาคเนี่ยยังเป็น God of War ที่ยังใช้มุมกล้องดั้งเดิมอยู่ ตัวเกมภาคนี้มันก็เลยไม่ได้ดึงดูดให้ผมอยากจะเล่นครับ ก็เลยเปิดเล่นไปประมาณ 15 นาที ยังไม่ทันเจอบอสก็ปิดทิ้งซะแล้ว แล้วผมก็ดองเค็มเอาไว้แบบนั้น จนผมลืมไปเลยว่าผมมีเกมนี้อยู่ในคลังจนเวลาได้ล่วงเลยไปถึงช่วงที่ผมอยากจะเริ่มตามเก็บ God of War ก็คือในช่วงประมาณปี 2019 นั่นแหละครับ ที่ตอนนั้นน่ะพอได้ลองเล่น God of War 2018 มันโคตรจะสนุกเลย พอได้กลับไปลองเล่นภาคหนึ่งก็ปรากฏว่ามันคือเกมที่ยอดเยี่ยม ส่วนภาค 2 อันนี้คืออลังการและก็มันสะใจแบบไร้ที่ติ แล้วในที่สุดก็ได้เวลาแล้วสักทีที่ผมจะได้เล่นภาค 3 แบบจริงจังสำหรับความรู้สึกในตอนนั้น อันนี้ผมจะรู้สึกตื่นเต้นอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือเนื้อเรื่อง มันคือความตื่นเต้นแบบต่อเนื่อง เพราะว่าภาค 2 มันจบยังไง ภาค 3 ก็ทำต่อมาแบบนั้น อารมณ์แบบภาค 2 เนี่ย Kratos เขาเพิ่งประกาศว่าเขาจะล้มล้างโอลิมปัสและก็เหล่าทวยเทพ พอเป็นภาค 3 ปุ๊บเกมก็จะ continue ต่อจากเนื้อเรื่องตรงนั้นเลย คิดเอาเล่นๆว่าตอนนั้นน่ะผมเพิ่งเล่นภาค 2 จบแบบที่โคตรจะประทับใจ ไฟแห่งความอินคือมันยังลุกโชนอยู่เลยอะแล้วมันจะฟินกับการเล่นภาค 3 ต่อขนาดไหน เพราะปกติแล้วพวกเกมภาคต่อเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำแบบนี้กัน ส่วนมากแล้วเหตุการณ์มันจะจบลงแบบในภาคต่อภาค แล้วพอขึ้นภาคใหม่มันก็จะเป็นเหมือนการ restart เรื่องราวเกือบทุกอย่าง แต่ว่าในภาคเนี่ยเนื้อเรื่องมันต่อกันแบบช็อตต่อช็อตครับ เอาจริงๆก็เป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเหมือนกันนะ ข้อดีเนี่ยคือถ้าเกิดคนที่เล่นแบบผมแบบเพิ่งมาเล่นแล้วได้เล่นภาค 2 แล้วก็ต่อภาค 3 ได้เลย คือมันจะฟินมาก แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เล่นเกมนี้มาแบบ Day 1 คิดดูว่าคุณได้เล่นภาค 2 จบไปตั้งแต่ปี 2007 แล้วกว่าจะได้เล่นภาค 3 ก็โน่นเลยปี 2010 ผมว่าอารมณ์มันน่าจะค้างน่าดู ถ้าเกิดไม่ได้หายอยากเล่นต่อก็น่าจะความตื่นเต้นหายหมดแน่ๆ ผมถึงได้บอกไงว่าการที่เขาทำเกมเนื้อเรื่อง continue ต่อกันแบบเนี้ยมันจะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย และเรื่องที่ 2 ที่ผมว้าวมากเลย นั่นก็คือกราฟิก มันฟังดูขัดแย้งใช่ไหม เพราะว่าตอนแรกผมเพิ่งบอกไปว่าที่ผมไม่เล่นเกมเนี้ยเพราะภาพมันดูตกยุคสำหรับตอนนั้น ใช่ครับ อันเนี้ยผมไม่กลับคำ ในส่วนเนี้ยผมคิดว่าความเคยชินมันมีส่วนค่อนข้างเยอะ คือในช่วงที่ผมซื้อ God of War 3 มาลองเล่นเนี่ย ตอนนั้นผมเล่นเกมภาพสวยๆมาเยอะไง ตอนที่เปิดเกมนี้เล่น ผมก็เลยรู้สึกว่าเกมเนี่ยภาพมันตกยุคไม่น่าเล่นเลย แต่กลับกันในตอนที่ผมเริ่มเล่นภาค 1 ในช่วงปี 2019 เนี่ย ตอนนั้นสายตาผมมันชินกับภาค 1 และก็ภาค 2 ไปแล้ว คือ 2 ภาคเนี่ยผมเล่นต่อกันก็เกือบ 20 ชั่วโมงเลยอะและคิดดูว่าการได้เปลี่ยนจากภาพเบลอๆแบบนี้มาสู่ภาค 3 มันจะฟินขนาดไหน และก็ในตอนที่ผมเล่นภาค 1 กับภาค 2 เนี่ย ผมเล่นในเครื่อง Play 3 ก็จริง แต่เวอร์ชันที่ผมเล่นมันคือเวอร์ชันที่ลงให้กับ Play 2 ซึ่งความละเอียดไม่น่าจะถึง 720p ด้วยซ้ำ ส่วนกับภาค 3 เวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชัน remaster แบบ 1080p ที่เป็น native บน Play 4 ดังนั้นความฟินและความอินไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้ยังไม่นับกับการที่ต้องทนจับจอยกากๆของ Play 3 มาเกือบ 20 ชั่วโมง แล้วพอได้เปลี่ยนมาจับจอยที่มันดีๆของ Play 4 คือมันสุดยอดอะเนี่ยครับ คือทั้งเนื้อเรื่องทั้ง gameplay ทั้งกราฟิก และก็ความรู้สึกที่ได้สัมผัส ถ้าเกิดไม่รู้สึกดีมากๆ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว และก็ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เลยทำให้ First Impression ของเกมเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มันดีมากจริงๆ ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์ไปหมดเลย ทั้ง timing ทั้งสิ่งแวดล้อม เป็นเวลาที่เล่นแล้วรู้สึกดีไปเกือบทุกอย่าง คือเรื่องเนี่ยผมว่ามันคล้ายกับตอนที่ผมเล่น Red Dead 2 อะประมาณว่าเกมที่เราซื้อมาแล้วเราคิดว่าทำไมมันไม่สนุกเลย ไม่เห็นเทพเหมือนที่คนอื่นเขาบอก นั่นก็ไม่ได้แปลว่าในวันข้างหน้าเกมนี้มันจะไม่สนุกเหมือนเดิม ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมของมัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาอารมณ์แล้วก็อายุของเรา ดังนั้นถ้าเกิดซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่สนุกทั้งนั้นที่คนอื่นบอกว่าสนุก อันนี้ไม่ต้องหาเหตุผลครับ ว่าทำไมเราถึงเล่นแล้วไม่สนุกเอาซะเลย เพราะบางทีของแบบเนี้ยบางครั้งมันก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมนิดนึง แบบผมนี่ไง หลายเกมเลยที่ผมชมว่าสนุกเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เคยอีมาก่อนเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่า God of War ทุกภาคมันก็เป็นหนึ่งในนั้น นั่นแหละครับ First Impression ที่ผมรู้สึกกับ God of War ภาคที่ 3 โดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกับภาค 1 และก็ภาค 2อะนะ ที่แบบตอนแรกไม่ชอบ แต่ว่าพอเปิดใจเล่นบวกกับจังหวะที่มันเหมาะสม มันก็ดันชอบไปแทน แล้วก็ถ้าเกิดจะถามว่าผมชอบภาคเนี่ยแค่ไหน ถ้าเกิดจะให้เรียงลำดับแต่ละภาค ภาค1เนี่ยชอบน้อยที่สุดเพราะอุปสรรคกวนตีนมันเยอะ ส่วนภาค 2 อันนี้น่าจะชอบที่สุดเลย เพราะว่ามันสร้างสรรค์แล้วมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจ ส่วนภาค 3 gameplay สมบูรณ์แบบภาพสวยฉากมันสะใจเยอะ แต่ว่าในด้านความสร้างสรรค์ อันเนี้ยผมว่ามันยังแพ้ภาค 2 อยู่หลายอย่าง ในส่วนนี้ผมเลยคิดว่าผมชอบภาค 2 ที่สุด รองมาก็ภาค 3 ส่วนภาคที่ชอบน้อยที่สุดจะเป็นภาค 1 แต่ก็เอาเป็นว่าทุกภาคมันคือเกมยอดเยี่ยมครับ มีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกัน เป็นเกมที่ควรค่าแก่การหามาเล่น โดยเฉพาะกับคนที่เล่นภาค 1 ภาค 2 บน Play 2 มาแล้วตัดขาดโลกของวิดีโอเกมไปเลย อันนี้ผมก็บอกได้แค่ว่าอยากให้ลองหา Play 4 กับ Play 5 เพื่อมาเล่นภาค 3 กันดู รับรองเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง ส่วนกับชาว PC เนี่ยอันนี้เศร้าหน่อย คือเขาเอาภาค 2018 มาลง PC แล้วแท้ๆแถมยังมีข่าวลือว่าภาค Ragnarok กำลังจะลงเร็วๆนี้อีก แต่ไงดันไม่มีข่าวเอาภาคเก่าๆมาลงเลยสักที ในส่วนนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมาลงเมื่อไหร่ก็อย่าพลาดครับ ของเขาดีจริง เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าการที่ผมพูดแค่เนี้ยอาจจะยังมีคนเข้าไม่ถึงกันแน่ๆ ว่าเกมเนี้ยมันสนุกยังไง เพราะฉะนั้นก็ตามธรรมเนียมของเกมเก่าเล่าใหม่ครับ ว่าหลังจากที่ผมโม้เรื่องความประทับใจให้ฟังกันไปแล้ว ยังไงก็ต้องมีมินิรีวิวให้ฟังกันอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าในเมื่อนี้มันคือเกมเก่าเล่าใหม่ที่พิเศษหน่อย ดังนั้นในส่วนท้ายผมก็จะมีการสรุปเนื้อเรื่องขึ้นมาให้ฟัง เผื่อว่าใครที่ไม่มีโอกาสได้เล่น หรือว่าขี้เกียจเล่นเอง จะได้เข้าใจตรงกันว่าเกมเนี้ยมันยอดเยี่ยมแค่ไหน เอาละมาเริ่มกันเลย เริ่มจากเรื่องแรกนั่นคือภาคนี้มีอะไรให้เล่นบ้าง แน่นอนครับว่าถึงแม้ว่านี่จะเป็นภาค 3 แต่ว่าเอกลักษณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ gameplay หรือว่าวิธีการเล่น ส่วนใหญ่แล้วมันก็แทบจะไม่ต่างอะไรเลยกับภาค 1 แล้วก็ภาค 2 ยกตัวอย่างเช่นอาวุธที่ภาค 1 จะมีดาบโซ่ติดไฟอย่าง Blade of Chaos ส่วนภาค 2 หน้าตาของอาวุธจะเปลี่ยนไปแต่ว่ารูปแบบจะคล้ายแบบเดิม และก็เปลี่ยนชื่อเป็น Blade of Athena ส่วนภาค 3 อันนี้คือ ก็เหมือนเดิมเลย คือตอนแรกอะอาวุธยังเป็น Blade of Athena เหมือนเดิม เพียงแต่พอผ่านช่วงแรกไปสักพัก Kratos ก็จะโดน nerf พลังลง แล้ว Kratos ก็จะได้ Blade of Exile มาแทน ก็คือถ้าเกิดเป็นตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ Kratos ตกไปที่แม่น้ำสติ๊ก แล้วพวกวิญญาณก็จะมาดูดพลังดูดอาวุธของ Kratos ไปทำให้วิญญาณของเอเทนาก็เลยให้อาวุธใหม่ในการต่อสู้กับเหล่าเทพมาแทน ซึ่งมันก็คือ Blade of Exile เนี่ยแหละครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วไอ้วิธีการ nerf เนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่ามันไม่สร้างสรรค์เท่ากับภาค 2 คือภาค 2 เนี่ยกว่า Kratos จะโดน nerf ได้ซุดต้องใช้ทั้งเล่ห์และก็ทั้งกล แต่กับภาคนี้แค่ตกลงไปในน้ำเนี่ยนะ เข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่มันก็ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละครับ เหตุผลที่ทำให้ภาคนี้ Kratos พลังหายไปจากภาค 2 แล้วก็เป็นการได้รับอาวุธชิ้นใหม่อย่าง Blade of Exile มาแทน ที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เว้นหน้าตาและก็ชื่อ และแน่นอนว่ามันเป็นอาวุธเลเวล1ถ้าเกิดอยากให้มันกลับมาทรงพลังก็ต้องคอยอัปเกรดเหมือนเดิม บอกตามตรงเลยว่าเรื่องเนี้ยไม่ค่อยสร้างสรรค์เลย เพียงแต่ถ้าเกิดไม่ได้มองในเรื่องที่ผมว่าไป พวกอาวุธแล้วก็พลังเวทในภาคเนี้ยผมว่าก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่าอย่าง Blade of Exile ที่ผมมองว่าไม่ค่อยสร้างสรรค์เนี่ย ถึงแม้ว่าการโจมตีหรือว่าการ combo มันจะไม่ค่อยต่างจากของเดิม แต่ว่าในเรื่องพลังเวท ผมว่ามันก็แจ่มใช้ได้เลยนะ คือในเรื่องพลังเวทของภาคเนี่ยมันจะต่างกับภาค 1 และก็ภาค 2 นิดนึง ตรงที่ว่าพลังเวทมันจะขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราเลือกใช้ ยกตัวอย่างเช่น Blade of Exile พลังเวทจะเป็นพลังของสปาร์ตันเป็นการเรียกโล่และก็หอกออกมารอบตัว ยิ่งถ้าเกิดเราอัปเกรดมันจนเต็ม ตัวของพลังเวทก็จะเพิ่มความสามารถเรื่องหาฝนธนูเข้ามาทำให้เราสามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้มากขึ้น และแน่นอนว่าในภาคนี้เขาก็มีอาวุธให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Call of Hades โซ่กรงเล็บดูดวิญญาณของ Hades ที่ฟาดได้รัวคอมโบได้ค่อนข้างมัน และก็ยังสามารถใช้ได้ดีในการช่วยหลบ ในด้านของพลังเวทเนี่ยจะเป็นการเรียกวิญญาณสัตว์ร้ายออกมาช่วยโจมตี Nemean Caestus ปลอกแขนคู่ที่จะได้รับมาจากเฮอร์คิวลิสปลอกแขนนี้คืออาวุธที่โคตรจะทรงพลัง มีความสามารถในการทำลายพวกตัวถือโล่ แล้วก็ใช้ทำลายพวกคริสตัลระหว่างทาง ส่วนพลังเวทจะเป็นการต่อยทุบพื้นเน้นทำลายศัตรูรอบตัว และก็อาวุธชิ้นที่ 4 Nemesis Whip มีดแส้สายฟ้าที่ถูกสร้างโดยฮีฟิสตัสสำหรับอาวุธชิ้นนี้ในด้านพลังเวทจะเป็นการปล่อยไฟฟ้าช็อตศัตรูคล้ายกับในภาค 2 แต่ว่าจุดเด่นของอาวุธชิ้นนี้ไม่ได้อยู่ที่พลังเวท แต่ว่ามันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างใช้งานง่าย และก็ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ถ้าเกิดศัตรูเยอะก็ฟาดแบบรอบตัว แต่ถ้าเกิดเจอศัตรูเก่งหรือว่าถึก มันก็มีท่าโจมตีที่รุนแรง สามารถโค่นตัวถึกๆได้แบบง่ายๆนี่แหละครับอาวุธหลักทั้ง 4 ที่เราจะได้ใช้ในภาคนี้ ในด้านการใช้งานจริง ผมว่ามันโอเคเลย มีอันที่เป็นมาตรฐาน เน้นแรง เน้นเร็ว และก็เน้นอันที่มันสมดุล เพียงแต่ในแง่ความสร้างสรรค์ของการออกแบบเนี่ย ผมว่ามันแอบคล้ายกันยังไงก็ไม่รู้ ดูดิ คือแบบมันไม่ค่อยต่างกันอะอันนี้ก็ดาบติดโซ่ อันนี้กรงเล็บติดโซ่ ส่วนอันนี้ก็มีดติดแส้ เอ๊ะมันจะไม่เหมือนกันเกินไปหน่อยเหรอเทียบกับภาค 2 มีทั้งค้อนทั้งหอก คือผมว่ามันสร้างสรรค์กว่ามากๆเลย ในส่วนนี้มันก็เลยทำให้ภาคนี้ไม่ค่อยมีความแปลกใหม่ เอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่เจออุปสรรคที่มันจำเป็นต้องใช้อะผมว่าใช้ Blade of Exile ทั้งเกมไปเลย มันก็ยังได้อยู่ แต่ถึงอย่างนั้นในส่วนของอาวุธเสริมมันก็ยังพอทดแทนความสร้างสรรค์กันได้ ไม่ว่าจะเป็น Bow of Apollo ธนูที่ใช้โจมตีระยะไกล สามารถชาร์จยิงได้แบบติดไฟ เอาไว้ใช้ทำลายพวกสิ่งกีดขวางที่เป็นเหมือนพวกเถาวัลย์และก็หนาม Head of Helios ศีรษะของเทพเฮลิออสที่ใช้ในการสร้างแสงสว่างสำหรับอาวุธชิ้นนี้จะเป็นการสร้างแฟลชทำให้ศัตรูติด stun หรือไม่ถ้าเกิดศัตรูเป็นพวกชอบล่องหนหรือว่าจับตัวได้ยากเหลือเกิน เราก็สามารถใช้พลังนี้ในการดึงพวกมันออกมาสู่โลกความจริง แต่ว่าความจริงแล้วอาวุธชิ้นเนี้ยความเจ๋งของมันก็คือใช้ในการตามหาของที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางลับเพื่อเข้าไปเก็บไอเทม หรือแม้แต่กล่องที่มันซ่อนอยู่ในแบบที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ชิ้นต่อมา Boots of Hermes รองเท้า The Flash ที่ใช้ในการวิ่งติดเจ็ตเพื่อโจมตีศัตรู แล้วก็ยังสามารถใช้ในการวิ่งไต่ขึ้นกำแพงข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่าขึ้นที่สูงสำหรับอันเนี้ยผมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเกิดฉากไหนไม่ได้บังคับให้เราใช้เพื่อผ่านอุปสรรค คือผมแทบจะไม่ได้ใช้มันเลยอ่ะก็จะมีประมาณนี้สำหรับอาวุธรองที่มีให้เล่น ความเจ๋งของมันก็คือมันจะใช้ทรัพยากรที่เป็น stamina ไม่ใช่พลังเวททำให้การใช้พวกธนูศีรษะเทพหรือแม้แต่รองเท้าติดปีก เราจะสามารถใช้มันได้ตลอดเพียงแต่ว่าต้องหยุดพักเป็นจังหวะเอาสักหน่อย ส่วนที่เหลือจะเป็นพวกอานิสงส์จากภาค 2 ครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกที่บินร่อนได้อย่างเดียวบินขึ้นที่สูงไม่ได้ เพียงแต่ในภาคเนี่ยเราจะได้ใช้มันเต็มประสิทธิภาพหน่อยในช่วงที่ต้องพุ่งขึ้นพุ่งลง แต่ว่าฉากพวกเนี่ยก็จะเป็นแค่สคริปต์แล้วก็เกราะแขนจากภาคที่ 2 ที่ภาคเนี่ย OP ซะเหลือเกิน ภาคที่แล้วสะท้อนได้เกือบทุกอย่าง แต่ว่าภาคเนี่ยผมยกให้เลยกว่า 90% คือมันสะท้อนได้ เรียกได้ว่าถ้าเกิดกดสะท้อนแม่นๆ ก็แทบจะไม่เจ็บตัวเลย เป็นไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเลยที่มันทำให้เกมนี้ง่ายขึ้นเป็นกอง ส่วนในด้านการแปลงร่าง ภาคเนี่ยเราจะไม่มีทั้งพลังสปาร์ตันและก็พลังของไททัน แต่ว่าในภาคนี้จะเปลี่ยนเป็นการเข้าสู่โหมดในการใช้ Blade of Olympus เข้าไปแทน ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่ามันโอเคไหม เอาจริงๆ มันก็แรงแหละไอ้ดาบเล่มเนี่ย แต่ถ้าเกิดเทียบกับภาค 2 ที่เป็นพลังไททัน ภาคนี้มันไม่ได้ดู OP ขนาดนั้นเนี่ยครับอะไรพวกเนี้ยผมเลยมองว่าความสร้างสรรค์มันเทียบไม่ได้เลยกับภาค 2 เพราะว่าส่วนหนึ่งของมันใช้จริงไม่ค่อยได้อะแล้วการออกแบบมันก็ไม่ค่อยแปลกใหม่ แต่ว่าสิ่งที่ผมดันชอบนั่นก็คือเรื่องราวที่เราจะได้อาวุธชิ้นนั้นๆมา มันคือความ Impact ในแบบที่ภาค 1 และก็ภาค 2 มันให้ไม่ได้เลย เพราะว่าอย่างภาค1เนี่ยเทพจะมอบพลังให้กับเราใช่ไหมส่วนภาค 2 ก็จะเป็นพลังเทพบ้าง เป็นพลังของไททันบ้าง ส่วนภาคนี้ไม่มีการขอ เพราะว่า Kratos จะไปตบเหล่าเทพกับไททันเพื่อแย่งชิงมาเลย ยกตัวอย่างเช่นกรงเล็บของเฮดิส Kratos ก็จะฆ่าเฮดิสเพื่อแย่งชิงมันมา Head of Helios ก็ตรงตัวนะ ในเมื่อหัวมึงส่องแสงได้ใช่ไหม งั้นกูก็จะเด็ดหัวมึงมาซะเลย ส่วนเฮอร์มิสวิ่งเร็วงั้นเหรอ งั้นรองเท้าแกน่ะฉันขอแล้วกันนะ แต่ว่าขอดีๆมันไม่ให้ก็เลยต้องตัดมาทั้งขา เนี่ยครับ ภาคนี้เราจะได้อาวุธใหม่ๆมาด้วยการทำอะไรแบบนี้ ฉากพวกนี้มันเลยโหดดิบสะใจเลือดสาด แย่งชิงมันมาด้วยการฆ่าอย่างกับเล่นล็อกแมน คือมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันดิบมากอะเทียบกับภาคก่อนหน้าแล้วมันดูหน่อมแนมไปเลย นี่หรือเปล่านะ ที่เขาเรียกว่าขอดีๆไม่ให้ก็เลยต้องมีการช่วงชิง เสียดายที่ภาพพวกเนี้ยผมเอามาให้ดูเต็มๆไม่ได้ แต่ละฉากโหดเกินไปเดี๋ยวมันจะติดแดงเอา เพียงแต่มันน่าเสียดายอะที่ฉากพวกเนี้ยมันโหดก็จริง แต่ว่าพวกรายละเอียดในการต่อสู้บางอันมันดันเป็นแค่สคริปต์อ่ะก็คืออย่างที่รู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยต้องล้มล้างโอลิมปัส ดังนั้นพวกเหล่าเทพก็คือศัตรู ผมจะไล่ให้ฟังกันละกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกโพไซดอน ตัวนี้เป็นบอสตัวแรกที่ผมมองว่าเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสนุกเลย เราจะได้ใช้ทุกอย่างเลย ทั้งพวก Quick Time Event ทั้งการ combo การหลบ การหาจังหวะเข้าทำ เป็นบอสตัวแรกก็จริงอะแต่ว่าตอนนั้นเรายังมีพลังเต็มที่ไง มันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ ส่วนบอสตัวที่2 เฮดิส บอสตัวนี้อาจจะยากกว่าตัวแรกเพราะว่าพลังเรามีน้อย แต่ว่ารูปแบบการต่อสู้เนี่ยจะมีค่อนข้างหลากหลายเลย ทั้งการรัวปุ่มไม่ให้โดนถอดวิญญาณ ทั้งการหลบการโจมตีแบบล้างฉาก การกระโจนสลับพื้นที่ไปมาสำหรับการโจมตีที่ไม่มีทางป้องกัน เป็น boss fight ตัวหนึ่งเลยอะที่ดีไซน์มาค่อนข้างดีและก็สนุก เผลอๆนี่อาจจะเป็นฉาก boss fight ที่ดีที่สุดในภาคนี้เลยด้วยซ้ำและอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก เหมือนเป็นการวัดความบ้าพลังในการต่อสู้ นั่นคือการสู้กับเฮอร์คิวลิส ฉากเนี่ยพลังล้วนๆครับเทคนิคไม่ต้องเน้นชนเน้นทุบเน้นแลกเป็นการต่อสู้ที่หนักแน่นและก็ทรงพลังที่สุดแต่กับเทพอีก2ตัวอย่างเฮริออสและก็เฮอร์มิสน่าเสียดายที่2ตัวนี้การต่อสู้มันจะเป็นสคริปต์อย่างเฮลิออสเนี่ยเราก็แค่สอยมันให้ร่วงด้วยหินที่เหลือก็แค่กำจัดองครักษ์ของมันทิ้งแล้วก็เด็ดหัวมันมาก็คือจบส่วนเฮอร์มิสอันนี้บอกตรงๆเลยว่าไอเนี่ยดีแต่ปากจริงๆเป็นบอสที่แบบกากปากดีเน้นยั่วยุแต่ว่าฝีมือคือไม่เอาไหนถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นแล้วนี่คือบอสที่กากที่สุดเลยเราก็แค่ตามมันไปเรื่อยๆพอถึงฉากหนึ่งก็สู้แบบง่ายๆฟาดรัวๆแล้วก็จับมันตัดขาซะเนี่ยคือเสียดายบอส2ตัวนี้เหลือเกินทั้งๆที่ตอนสู้กับโพไซดอนมันก็สนุกอะสู้กับเฮดิสก็ยอดเยี่ยมแต่ไงพอสู้กับเฮลิออสและก็เฮอร์มิสมันถึงได้กากไปซะอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นสำหรับเทพองค์สุดท้ายอย่างซุสอันเนี้ยผมว่าโอเคเลย phase แรกมันจะเป็นการต่อสู้แบบ side-scrolling คล้ายกับเกม fighting ฉากนี้คือต้องเน้นจังหวะหลบและก็การสะท้อนล้วนๆครับถ้าเกิดเน้นฟาดอย่างเดียวยังไงก็ไม่น่าจะชนะส่วน phase ที่ 2 อันนี้เกมจะลากให้เราเข้ามาสู้กันในร่างของไกอาฉากนี้แหละครับยากของจริงเพราะว่าซุดจะจัดเต็มทุกอย่างเลยทั้งพลังสายฟ้าทั้งพลังแยกร่างทำเล่นไปเล่นครั้งแรกผมตายยับเลยเหมือนกันนะเป็น boss fight ที่สมกับเป็น last boss แล้วจริงๆส่วน phase สุดท้ายอันนี้มันจะออกแนวสคริปต์ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ว่าเขาทำให้มันดู dark ซะมากกว่าก็ง่ายๆเนาะรัวปุ่มกันไปไม่ได้ยากเย็นอะไรนักแต่ว่าโดยรวมแล้วผมค่อนข้างชอบเลยสำหรับการต่อสู้กับซุดที่เป็น final boss สนุกแล้วก็ยากระดับหนึ่งถ้าเกิดต้องจัดอันดับความชอบของบอสในภาคเนี้ยชอบสุดเลยคือเฮดิสรองมาคือซุดแล้วก็เฮอร์คิวลิสโพไซดอนเฮลิออสแล้วก็กากสุดคือเฮอร์มิสเป็นการปิดฉากการต่อสู้ระหว่าง Kratos กับเหล่าทวยเทพที่สมบูรณ์และก็ประทับใจแล้วก็อีหยังวะปนๆกันแล้วนอกจากเทพพวกนี้แล้วบอสในเกมนี้ก็ยังมีประปรายไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับโครนอสที่ภาคแรกแค่เข้าไปในวิหารเฉยๆแต่กับภาคนี้คือต้องสู้กับโครนอสแบบจริงจังฉากนี้คืออลังการและก็ชวนแหวะเหลือเกินคือเขาเข้าใจทำดีนะเราเนี่ยตัวนิดเดียวแต่ว่าเราต้องสู้กับไททันตัวใหญ่ๆติดตรงที่ว่าฉากเนี่ยมันดูเสียวและก็ติดแหวะเยอะไปหน่อยแต่ก็โอเคสร้างสรรค์ดีส่วนอีกตัวหนึ่งคือแมงป่องสกอร์เปียนบอสตัวเนี้ยไม่ค่อยยากมากแล้วก็ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าโดยรวมก็มีองค์ประกอบครบในความเป็นบอสแค่มันตลกตรงที่ว่าเทียบกับการต่อสู้กับเฮอร์มิสและก็เฮริออสแล้วเนี่ยผมว่าการต่อสู้กับแมงป่องตัวเนี้ยสนุกกว่าเยอะเลยคือเทพแห่งพระอาทิตย์กับเทพแห่งนักเดินทางจะมากากไปกว่าแมงป่องกากๆได้ยังไงเป็นไปได้เหรอแล้วถ้าเกิดไม่ใช่ในส่วนของบอสล่ะศัตรูที่มีให้สู้มันจะน่าสนใจแค่ไหนเอาตรงๆเลยนะผมว่าภาคเนี้ยไม่ค่อยต่างกับภาค 2 เพราะว่าหลายๆตัวมันคือศัตรูตัวเดิมเลยโดยที่เผลอๆศัตรูในภาคเนี้ยมันอาจจะน้อยลงกว่าภาค 1 และก็ภาค 2 ด้วยซ้ำถ้าเกิดจะให้ผมนับว่ามีตัวไหนที่สู้แล้วสนุกบ้างก็มีตัวถือค้อนแล้วก็ หมดแล้วนึกไม่ออก เหมือนกับว่าตัวเกมเนี่ยเขาไม่ได้เน้นในเรื่องศัตรูตัวอื่นนะแล้วก็เน้นไปในการต่อสู้กับบอสที่เป็นเหล่าไททันและก็เทพเป็นหลักมันเลยทำให้ความรู้สึกของ gameplay เนี่ยมันไม่ค่อยหลากหลายและก็แปลกใหม่เท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับในเรื่องภาพรวมของ gameplay ผมว่ามันก็โอเคอยู่ ถึงแม้ว่าบางอย่างมันจะเป็นสคริปต์ไม่ให้อิสระในการเล่น แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของความหลากหลายในรูปแบบที่เขาพยายามจะนำเสนอ ผมว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม เพียงแต่ถ้าเกิดจะมองในแง่ของความเต็มอิ่มเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อยเต็มอิ่ม เพราะว่าสำหรับภาค 1 และก็ภาค 2 เนี่ยเป็นเกม Play 2 แท้ๆ แต่ว่าภาค 1 ต้องใช้เวลาเล่นราวๆ 8-10 ชั่วโมง แต่ไงกับภาค 3 ที่เป็นเกม Gen Play 3 ถึงได้ใช้เวลาเล่นแค่ 5-6 ชั่วโมงไปได้กันนะ ผมเลยมาสังเกตว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วก็พบว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในภาคเนี่ยเขาทำให้มันสั้นลงและก็กระชับขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Gorgon Eye หรือว่า Phoenix Feather ที่ใช้เพิ่มหลอดเลือดกับพลังเวท ที่ภาคที่แล้วต้องใช้ถึง 6 ต่อ 1 ระดับ แต่ว่าภาคนี้จะใช้แค่ 3 อ่ะ แค่นี้เกมมันก็ดูสั้นลงแล้วใช่ไหมยังครับ Red Orb ที่ต้องใช้ในการอัปเกรดไอเทมเนี่ย เผลอๆ แค่การตีมอนมันก็เหลือเฟือแล้ว ไม่จำเป็นเลยที่เราต้องฟาร์มทุกกล่องทุกจุด และถึงแม้ว่าเราจะอยากเก็บให้ครบ พวกทางแยกในการไปเก็บมันก็มีไม่เยอะ มินิเกมก็มีให้เล่นบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่เยอะ ส่วนตรงที่เป็น puzzle หรือว่าปริศนา มันก็มีน้อยแถมไม่ค่อยสร้างสรรค์ เอาจริงๆ ผมจำได้แค่ฉากเดียวเองอะที่มันสร้างสรรค์อยู่ ก็คือในฉากโซนของฮีราเป็นฉากเดียวเลยมั้งที่ผมมองว่าโอเคที่สุดแล้ว ฉากเนี่ยตอนเล่นครั้งล่าสุดคือผมต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยอะยากจนจำไม่ได้จริงๆ น่าเสียดายที่ปริศนาเนี่ยมันสร้างสรรค์แค่ตรงจุดนี้ ส่วนที่เหลือมันก็แทบจะเป็นเส้นตรง พวกฉากแกล้งคนมีไหม มีแต่ก็มีไม่เยอะ ถึงจะโหดไปหน่อยในการเอาผู้หญิงไปตรึงไว้กับกลไก แต่มันก็ไม่ได้น่าสงสารเท่ากับคนที่ถูกเผาในภาคแรก ส่วนฉาก 18 บวกที่มีให้กด Quick Time Event ก็ยังอุตส่าห์จะมีอะเนาะ แต่ผมว่ายังไงมันก็ไม่น่าจดจำเหมือนกับรูปปั้นน้ำแตกในภาคที่2อะเอาจริงๆแล้วคือภาคนี้แอบสั้นทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาน่าจะให้เราโฟกัสกับการทำลายโอลิมปัสเป็นหลัก มันก็เลยกลายเป็นว่าเทพหรืออะไรก็ตามที่หลงเหลือมาตั้งแต่ภาค 1 แล้วก็ภาค 2 ทั้งหลายเนี่ย ทุกอย่างจะต้องถูกทำลายในภาคนี้ ความสนุกมันก็เลยเน้นไปที่ความโหดเลือดสาดและก็ความพยายามในการปิดเนื้อเรื่อง เอาจริงๆเนื้อหาในส่วนนี้ผมว่าไม่เลวเลย เพราะอย่างในภาค 2 ที่เอเทนาบอกไว้อะเพราะว่าการที่ Kratos พยายามจะฆ่าเทพเจ้านั้นโลกก็จะได้รับผลกระทบ แต่ว่า Kratos บอกกูไม่สน ใครจะเดือดร้อนก็เดือดร้อนไป แต่กูจะล้างแค้น เนี่ยครับ น่าจะเป็นจุดที่สนุกที่สุดในภาคนี้แล้ว เพราะว่าความแค้นของพี่แกเนี่ยมันสุดติ่งเหลือเกิน ตัวเกมมีความเป็นหนังค่อนข้างสูง gameplay ก็มันสะใจ ติดแค่ว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆแล้วมันก็สั้นเกินไปหน่อย ผลที่ออกมาก็คือภาคเนี่ยไม่มีฉากไหนที่น่าจดจำเป็นพิเศษ นอกจากพวกฉากเลือดสาดทั้งหลาย คือโอเคแหละที่ฉากพวกเนี้ยมันโหดมันสะใจก็จริง แต่มันก็ไม่มีอะไรเป็นฉากที่น่าจดจำที่แบบพูดถึงปุ๊บจะนึกถึงปั๊บได้แบบภาคเก่าๆ ผมก็เลยยกให้ภาคเนี่ยเป็นภาคที่ผมชอบน้อยกว่าภาค 2 แต่ถึงอย่างนั้นโดยรวมแล้วนี่ก็ยังเป็นภาคที่ดีครับคิดว่าการที่เขาทำให้มันจบแบบเนี้ยเพื่อรีจักรวาลแล้วก็เริ่มใหม่ทุกอย่างในภาคปี 2018 ผมว่านี่ก็เป็นทางเลือกและก็การนำเสนอที่ค่อนข้างดีสุดๆ เข้าใจใช่ไหมเป็นภาคที่ดีแต่ว่าสู้ภาค 2018 กับภาค 2 ไม่ได้เฉยๆ คือยังไงองค์ประกอบมันก็ครบแล้วก็สนุกสะใจวัยรุ่นหัวร้อนแน่นอน ส่วนในด้านของเนื้อเรื่อง อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟัง ซึ่งขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่านี่จะไม่ใช่การเล่าเรื่องแบบละเอียดยิบ แต่ว่าจะเน้นไปที่จุดเริ่มต้นแล้วก็บทสรุปเท่านั้น เช่นเคยครับ หากใครที่ไม่อยากฟังกดข้ามกันได้เลย จะเริ่มแล้วนะ 3 2 1 สำหรับเนื้อเรื่องใน God of War ที่เป็นภาคที่ 3 จะมีเรื่องราวต่อเนื่องมาจากภาคที่ 2 ทันที เรื่องราวจะเริ่มต้นในจุดที่ Kratos ได้เข้าร่วมมือกับไททันเพื่อหวังที่จะทำลายล้างเหล่าทวยเทพให้สิ้นซาก แต่พอถึงเวลาที่เข้าตาจนจริงๆ Kratos ก็ได้รู้ว่าความจริงแล้วไททันก็มอง Kratos ว่าเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้นทำให้สุดท้ายแล้วมหาศึกในครั้งนี้ศัตรูที่ Kratos จะต้องเผชิญจึงมีทั้งเหล่าเทพแห่งโอลิมปัสและก็เหล่าไททันผู้ทรยศและในการศึกครั้งนี้ก็ได้เกิดผลกระทบจากการสังหารเทพเจ้าของ Kratos ไปอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตายของโพไซดอนที่ทำให้โลกนี้เกิดคลื่นยักษ์ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกจนหมดสิ้น การตายของเฮดิสที่ทำให้วิญญาณและความชั่วร้ายของโลกใต้พิภพขึ้นมากัดกินสิ่งมีชีวิตบนดิน การตายของเฮลิออสที่ทำให้ดวงอาทิตย์ต้องดับลง ส่งผลทำให้โลกต้องเจอแต่ความมืดมิด การตายของเฮอร์มิสที่ทำให้โรคระบาดนั้นแพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้างการตายของเฮราที่ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของโลกถูกทำลายลง แต่ถึงแม้ว่าความสมดุลของโลกจะถูกทำลายจนย่อยยับไปแค่ไหน แต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้ความมุ่งมั่นในการแก้แค้นของ Kratos จบลง และในที่สุด Kratos ก็ได้รับข้อมูลมาว่าการที่จะทำลายโอลิมปัสลงได้อย่างสมบูรณ์ นั่นคือการดับไฟแห่งโอลิมปัสลงและเปิดกล่องแพนโดราขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งวิธีที่จะทำได้นั้นก็คือ Kratos เนี่ยจะต้องตามหาเด็กสาวนามว่าแพนโดราให้พบและใช้แพนโดราหล่อหลอมเข้ากับเปลวเพลิง เพื่อที่จะทำให้ Kratos สามารถเปิดกล่องแพนโดราออก และนำพลังที่ใช้ในการสังหารเทพเจ้ากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง และในที่สุด Kratos ก็สามารถตามหาแพนโดราจนเจอได้สำเร็จ แต่ด้วยความใจอ่อนที่ยังหลงเหลือของ Kratos ทำให้ Kratos เลือกที่จะไม่สังเวยชีวิตของแพนโดราเพื่อเปิดกล่อง แต่ว่าแพนโดราเธอกลับมองว่าหนทางในการชนะซุสจะมีแค่วิธีนี้เท่านั้นทำให้ระหว่างที่ Kratos กำลังปะทะกับซุสแพนโดราเธอจึงเลือกดับไฟแห่งโอลิมปัสลงด้วยตัวเอง แต่ว่าเมื่อกล่องแพนโดราเปิดออกภายในก็กลับมีแต่ความว่างเปล่า นั่นก็เลยทำให้ซุสเย้ยหยันว่าการเสียสละของแพนโดราที่ทำเพื่อ Kratos มันช่างไร้ความหมาย และนั่นก็เลยทำให้ไฟแค้นของ Kratos ที่มีต่อซุสมันรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าในศึกสุดท้ายครั้งนี้ Kratos จะสามารถใช้ Blade of Olympus เอาชนะซุสมาได้ แต่ด้วยความประมาทก็เลยทำให้ Kratos เสียท่าให้กับซุสและถูกพลังของซุสส่งไปอยู่ที่มิติใต้จิตสำนึกอันมืดมิดไร้ทางออก แต่ว่าในขณะนั้น ดวงไฟที่เป็นเหมือนความหวังสุดท้ายของแพนโดราก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และก็สามารถนำพา Kratos ออกจากความมืดมิดได้สำเร็จ พร้อมกับการตัดสินใจของ Kratos ที่จะเลือกให้อภัยตัวเองที่เคยสังหารลูกเมียในอดีต นั่นก็เลยทำให้ Kratos หลุดออกจากพลังของซุสและในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครั้งนี้ เวลาในการปลิดชีพซุสก็ได้มาถึง ซึ่งผลจากการตายของมหาเทพในครั้งนี้ นั่นคือภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่ไม่มีทางจบลง ในเวลานั้นวิญญาณของเอเธนาที่คอยช่วยเหลือ Kratos มาโดยตลอด เธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกกับ Kratos ว่าเมื่อในอดีตซุสเคยได้นำพลังแห่งความชั่วร้ายบนโลกปิดผนึกไว้ในกล่องแพนโดราแต่ว่าในเวลาเดียวกัน เธอก็ได้ฝากพลังแห่งความหวังลงไปในกล่องนั้นด้วยเช่นกัน นั่นจึงแปลว่าในช่วงเวลาที่ Kratos เปิดกล่องแพนโดราเพื่อใช้ในการสู้กับเอลิส Kratos จึงได้ซึมซับพลังแห่งความหวังนั้นไปแบบเต็มๆ ในตอนนี้จึงได้เวลาแล้วที่ Kratos จะต้องมอบพลังนั้นคืนให้กับเธอ เพื่อที่เธอจะได้ใช้พลังนี้ในการสร้างโลกใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าสิ่งที่ Kratos เลือกทำนั่นก็คือคำปฏิเสธ และ Kratos ก็เลือกที่จะใช้ Blades of Olympus แทงเข้าไปที่ร่างของตน เพื่อให้พลังแห่งความหวังนั้นถูกปลดปล่อยออก และก็สร้างสมดุลอีกครั้งในแบบที่มันควรจะเป็น การกระทำในครั้งนี้จึงทำให้เอเธนาโกรธและก็ผิดหวังในตัวของ Kratos เป็นอย่างมาก เธอจึงเลือกที่จะทิ้ง Kratos ให้นอนรอความตายอยู่ในที่แห่งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยการตายของ Kratos แต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวก็จะให้เราได้เห็นว่าร่างของ Kratos ที่ควรจะนอนจมกองเลือดก็ได้กลับหายไป ทิ้งไว้แค่รอยเลือดลากเป็นทางที่มันหมายถึงการยังมีชีวิตอยู่ และนี่ก็เป็นการปิดเรื่องราวของมหากาพย์ความแค้นระหว่าง Kratos และก็เทพเจ้าลงอย่างสมบูรณ์ นี่แหละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้เป็นยังไงก็น่าจะรู้กันเนาะสำหรับผมเรื่องราวที่เป็นมหากาพย์ของเกมเนี้ยมันเทพมากๆเลย มันเริ่มจากเรื่องราวเริ่มต้นที่สู้รบกันแบบธรรมดาแต่ว่ายิ่งใหญ่ ไปสู่ไฟแค้นที่มันค่อยๆใหญ่ขึ้นและก็ใหญ่ขึ้น จนสุดท้ายมันก็ได้กลายมาเป็นมหาสงครามในครั้งนี้ คือทุกอย่างมันสุดยอดอ่ะ มันคือการเปิดเรื่องแล้วก็ปิดเรื่องที่สมบูรณ์แบบเลยเกมหนึ่งขอย้ำเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่น ผมก็อยากให้ไปลองหามาเล่น ตัวเกมเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนอกจากการล้างแค้น แต่เอาจริงๆแล้วพวกการปูเรื่องการผูกเรื่องแนวคิด character ความสมเหตุสมผล มันคือ masterpiece ของ story ในวงการเกมชัดๆเลย ยังไงในส่วนนี้ก็ขอให้บทต่อๆไปของเกมนี้ทำได้ต่อไปแบบนี้กันละกัน คือมันสุดยอดจริงๆนะครับซีรีส์ God of War เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ในชีวิตนี้จะต้องลองเล่นสักครั้งจริงๆ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า God of War 3 เนี่ยเป็นเกมแบบไหน มันเป็นภาคที่ปิดได้ดีหรือเปล่า อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมเก่าเล่าใหม่ God of War ภาคที่ 3 ตัวนี้ เอาจริงๆแล้วผมว่าคอนเทนต์มันแอบมีน้อยอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมพยายามแล้วเว้ย พยายามที่จะเก็บรายละเอียดทุกอย่างภายในเกมให้มันมากที่สุด แต่คือมันมีแค่นี้จริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าภาคเนี้ยมันสั้น คือผมไม่เคยเล่นภาคแยกภาคอื่นมาก่อนก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดจะนับแค่ภาคหลัก ภาคนี้ก็น่าจะเป็นภาคที่สั้นที่สุด เพียงแต่ในความสั้นนั้นทุกอย่างมันก็ถูกอัดแน่นเพื่อทำให้มันกระชับ ไม่มีนอกลู่นอกทางตรงประเด็นไปที่เรื่องเดียวทำให้ผู้เล่นได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือความเข้มข้น ซึ่งมันดีที่สุดเลยในเรื่องความเข้มข้นเนี่ยน่าจะเป็นภาคที่เข้มข้นที่สุดสำหรับ God of War ยุคเก่าแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับซีรีส์ God of War ที่เอากลับมาทำให้ดู บอกไว้ก่อนนะครับว่าภาค 2018 กับภาค Ragnarok เนี่ยไม่ต้องขอ คือ 2 ภาคเนี่ยผมทำให้ดูเป็นรีวิวไปแล้วครบทั้ง 2 ภาคเลย แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะดูจริงๆก็ ขอไว้เยอะๆกันละกัน ถ้าเกิดว่างอาจจะทำให้ แค่อาจจะไม่ได้ทำให้ดูเร็วๆนี้เนาะเอาไว้ถ้าเกิดมันมีโอกาสเหมาะหรือว่าเวลามันเหมาะสมยังไง ค่อยเอาไว้ว่ากันอีกทีนึง ยังไงก็รอติดตามชมกันละกันนะครับผมเพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงให้ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ